สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะครับ มีดหมอแบบปากกานะครับ มีดหมอปากกานะครับ แบบเหน็บนะครับ ทั้ง3เล่มนะครับ ยาว5นิ้วนะครับนะเล่มแรกนะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ นี่นะครับ จานยันที่ใบมีดนะครับ ย้ำนะครับ5นิ้วนะครับ รัดปอกและด้ามเป็นโลหะแบบ3กษัตริย์นะครับ เล่มที่2นะครับเป็นต้นตำรับของมีดหมอปากกานะครับ คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จานยันที่ปอกนะปอกมีดนะครับ รัดปอกและด้ามนะ3กษัตริย์นะครับ นี่นะครับ จานยันหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ปอกและด้ามนะครับ ยาว5นิ้วทุกเล่มนะครับ เราไปค้นหามาอย่างยากเย็นเลยครับ กว่าจะรวบรวมมาได้นะครับ เล่มที่3เล่มที่3นะครับ เป็นยุคใหม่นะครับ เป็นของนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับนะเป็นยุคใหม่นะครับ แต่ก็ผสมศาสตร์และศิลป์ได้สวยงามนะครับ ตามนี้เลยครับ ที่ใบมีดก็จะสลักนะครับคำว่า หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ตามนี้นะครับ สวยมากครับเล่มนี้เป็นยุคใหม่แต่สวยแต่ทันนะครับหลวงพ่อรวยนะครับเรารวบรวมมา3เล่มนะครับ วันนี้เราแบ่งบูชาจริงๆนะครับ ในราคาเพียงเล่มละ500บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคานี้หาไม่ได้แน่นอนครับ เล่มละ500บาทนะครับ ท่านใดสนใจแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาที่กล่องข้อความเพจได้เลยครับ เก็บเงินปลายทาง500บาทเท่านั้นไม่มีบวกเพิ่มขอบคุณครับ